ใช่แล้วครับผมเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกในวันนี้นะฮะเกี่ยวกับคอนเสิร์ตดีๆครับซึ่งชื่อเนี่ยแปลกมากๆเลยนะฮะ
อะไรเหรอ
นั่นก็คือรักโรมิโอกับอีเลียมจะเป็นยังไงไปดูกันครับ เป็ดเชิญยิ้มครับจัดใหญ่ส่งท้ายปีเปิดตัวคอนเสิร์ตละครเพลงรักโรมิโอกับอีเลียมอุบัติเหตุรักขออภัยครับอุบัติเหตุรักสลับขั้วครับเรื่องราวของสองมหากาพย์ความรักของสองนิยายชื่อดังอะไรจะเกิดขึ้นนะครับเมื่อสวรรค์เล่นตลกสลับคู่สลับฝาพาให้อีเลียมมาพบรักกับโรมิโอและให้จูเลียตคนรักของโรมิโอไปควงคู่กับขวัญแทนครับนำแสดงโดยอาณัฐพลแคทริยาอิงลิชแจ็คเมทัส มัดหมี่พิมดาว นีโน่เมธานี แหวนทิติมา ตุ๊กวิยดา และนักแสดงรุ่นใหญ่ฝีมือคับคั่งอีกมากมายครับ
ที่ลูกเจ็บปวดนัก
เรียมเหลือทนแล้วนั้น ควัน ของเรียม
โรมิโอกับไอเรียมนะครับเป็นแนวคิดที่คิดว่าเราอยากทำละครเวทีเป็นคอนเสิร์ตและเป็นละครเพลงนะครับ ความรักของโรมิโอกับจูเลียตแล้วก็ขวัญกับเรียมเนี่ยถ้าเราทำอะไรให้มันสนุกสนุกเราลองมาดูซิเราลองมาสลับปรับกันดูซิว่าถ้ามันผิดผู้ผิดฝาผิดตัวเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นก็จริงๆแล้วเรื่องโรมิโอจูเลียตกับขวัญกับเรียมมันก็ไม่หนีจากกันนะมันเป็นความรักใช่ไหมของหญิงกับชายที่รักกันอย่างมากๆเลยขวัญกับเรียมก็ต้องไปกรีดเลือดสาบานกันใต้ต้นไทรโรมิโอจูเลียตก็กินยาตายตายไปพร้อมกันอะไรเงี้ยเราเห็นความรักของสองคู่มันมั่นคงเหลือเกินเราลองมาสลับกันดูซิมันจะตลกตกกระไดกันบ้างไหมอะไรบ้างไหมครับผมก็มี comedy ครับแต่ว่าทุกอย่างมันอยู่บนพื้นฐานของความรักความจริงความเชื่อที่เกิดขึ้นผมว่าวันนี้รีบจองบัตรรีบจองตั๋วกันได้แล้วนะครับผมเชื่อว่าละครเวทีที่สนุกสนุกและเป็น comedy ที่น่ารักน่ารักโดยตัวละครที่มีความสามารถทั้งในด้านของการร้องเพลงทั้งในด้านของ acting การแสดงผมเชื่อว่าไม่มี สู้เขาได้สบายๆนะครับ